ไปดูกันที่กรณีของ เจ เค เอ็น กันต่อเนื่องนะครับ เมื่อสักครู่มีการนำเสนอในส่วนของงบการเงิน
ครับ
มีการนำเสนอในส่วนของหนังสือที่ทางตัวแทนผู้เสียหายเขาไปยื่น
ครับ
ต่อ เลขาธิการกลต.
อือฮึ
อาจารย์พรอนงค์บุษราตระกูล
ครับ
ให้มีการตรวจสอบเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมของ เจ เค เอ็น และผู้บริหารโดยเฉพาะตัวของคุณจักรพงษ์จักราจุฑาธิบ
ครับ
ว่ามีเค้าลางของการโกงบริษัท
อือฮึ
หรือไม่
อือ ๆ ๆ
นะมีการทำธุรกรรมอำพราง
ครับ
ใดๆหรือเปล่า
ครับ
แน่นอนตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่จะมีผล ต่อผู้มีส่วนได้เสียของ เจ เค เอ็น เป็นอย่างมาก
อือฮึ
โดยเฉพาะในส่วนของเจ้าหนี้
อา
เจ้าหนี้ของ เจ เค เอ็น เราก็ได้แจกแจงกันไปแล้วจะมีอยู่สามฝ่ายหลักๆหนึ่งเป็นเจ้าหนี้หุ้นกู้แปลงสภาพ
อาใช่ อา
สองเป็นเจ้าหนี้หุ้นกู้
ครับ
และสามเจ้าหนี้สถาบันการเงิน
อาใช่
นะฮะก็จะมีพวก โอ ดีตั๋วพี
ครับ
เอ็น
อา
มีเงินกู้ยืม
ครับ
นะฮะในลักษณะนั้นว่ากันไป เอ่อแน่นอนแล้วครับ อย่างที่กราบเรียนว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่จะมีผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และผลกระทบครั้งนี้เนี่ยมันก็คงจะหนักหนาสาหัส
อือฮึ ครับ
แม้ว่าดูจากตัวเลขทั้งหมดตรงนี้แล้วนะ exposure มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับกรณีของ
อืม
Stark Corporation
อืม
แต่มันมีผลต่อความเชื่อมั่น
ครับ
ของบริษัทจดทะเบียน
อา
ในตลาดหลักทรัพย์และเป็นกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เรียกว่ากรณีเดิมเนี่ยมันยังไม่จางหายไปเลย
อือฮึ อา ๆ ๆ ใช่ ๆ
Stark เนี่ยมันยังหลอกหลอนนักลงทุน
ครับ อา
ในตลาดอยู่นี่มี เจ เค เอ็น เกิดขึ้นตามมาติดๆเลย
อา เขาจะเรียกว่า ว่าความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก ก็ว่าได้นะ จะอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ
อัปเดตล่าสุดกรณีของคณะกรรมการ จำนวนหนึ่งของ เจ เค เอ็น นะครับ
ครับ
ห้าราย
อือฮึ
ที่ได้แจ้งลาออกจากการดำรงตำแหน่ง เอ่อเป็นกรรมการนะครับห้ารายเนี่ยประกอบด้วยหนึ่งคือพลเรือเอกอภิชาติเพ็งศรีทอง ลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระ และประธานกรรมการ
อืม
ระบุเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพนะครับ สอง คุณอนงค์พานิชเจริญนาน
อือฮึ
ลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระ
ครับ
และกรรมการตรวจสอบ
อือฮึ
ระบุสาเหตุติดภารกิจส่วนตัว
ครับ
สาม คุณสุรชัยชมพูไพศาล ลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระประธานกรรมการตรวจสอบ
อือฮึ
กรรมการบริหารความเสี่ยง
ครับ
และประธานกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทน
อา
ระบุสาเหตุติดภารกิจส่วนตัว
อา
อันนี้สามท่านแรก
อา สามท่านแรก ติดปัญหาสุขภาพ หนึ่ง ติด ภารกิจส่วนตัวสอง
ไฮไลท์มาอยู่ที่ท่านที่สี่และท่านที่ห้า
ครับ
ประกอบด้วยคุณยุทธพงษ์มา
อ่า
และคุณเอกพิสิทธิ์
ครับ
สุทธิกุลพาณิชย์
อือหือ
อันนี้ลาออกจากตำแหน่งกรรมการด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ระบุสาเหตุว่า
สาเหตุเนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์การแก้ไขปัญหาสภาพคล่องและความไม่แน่นอนของการทำธุรกิจในอนาคตของบริษัท และก็ขอให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป
เนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์การแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง
ครับ
และความไม่แน่นอนของการทำธุรกิจในอนาคตของบริษัท
อืม
ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับที่เรานำเสนอกันไปช่วงสองวันที่ผ่านมา
อือหือ
แว่วข่าวว่ามีกรรมการจะลาออกอย่างน้อยสามราย
อืม ครับ
สองในสามเป็นตัวแทนมาจากฝั่งของเจ้าหนี้หุ้นกู้แปลงสภาพ
อือหือ
วันนี้ตามแฟกต์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ มีกรรมการลาออกห้าราย
อือหือ
สองในห้า
ครับ
ระบุเหตุผลไว้น่าสนใจ
อือหือ
แล้วก็ น่าตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสองราย
ครับ
ตามข่าวที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อืม
ว่ามาจากฝั่งของเจ้าหนี้
อืม
เป็นส่วนของเจ้าหนี้ที่เขาส่งเข้ามานั่งเป็นกรรมการด้วย
ครับ
ซึ่งการที่เจ้าหนี้ส่งตัวแทนมานั่งเป็นกรรมการเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองมิติ
อือหือ
มิติแรก คือมาคอยติดตามดูแลสอดส่อง
ครับ
กิจกรรมการดำเนินงานที่เกิดขึ้นใน เจ เค เอ็น
อือหือ
การกำหนดนโยบาย ต่างๆนะว่ามันมีความโปร่งใส
ครับ อือหือ
มีความชอบธรรม
อือหือ
เป็นไปตามครรลองคลองธรรมที่ถูกต้อง
ครับ
อย่างไรหรือไม่อันนี้มิติแรก
อือหือ
มิติที่สอง
ครับ
มาเพื่อร่วมสนับสนุนในการกำหนดนโยบาย
อืม
เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบริษัทผู้ถือหุ้น
อืม ครับ
และแน่นอนนั่นหมายถึงเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหนี้ด้วย
อ่าอ่าใช่ใช่
คือทำให้บริษัทมันดีอะ
อ่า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 
ทำให้บริษัทดีผู้ถือหุ้นก็ดีเจ้าหนี้ก็ดี
ครับ ครับ
นะ
อือหือ
ก็มันจะมีอยู่สองมิติหลักๆแต่ทีนี้การที่สองรายนี้ลาออกไปเนี่ยมันกำลังบ่งชี้
อืม
ถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่าโดยเฉพาะมติบอร์ดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา มติที่อนุมัติให้บริษัทไปทำการยื่นฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
ครับ
คำถามคือกรรมการสองรายนี้คือคุณยุทธพงษ์มาและคุณเอกพิสิทธิ์สุทธิกุลพาณิชย์นะเนี่ย
อือหือ ครับ
ซึ่งเราคาดคะเนว่าน่าจะเป็นกรรมการมาจากฝั่งของเจ้าหนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
และการที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องตั้งคำถาม
อืม
ว่าสาเหตุที่ไม่เห็นด้วย
อืม
ก็คือไม่เห็นด้วยในหลักการและแนวทางปฏิบัติ
อ่า
เพียงอย่างเดียวหรือ
ครับ
นะฮะไม่เห็นด้วยในแนวทางปฏิบัติ
อืม
และไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับการประชุมเมื่อวันที่เจ็ด
เออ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 มันสองส่วนนะ ไม่เห็นด้วย อาจจะรับรู้ว่าจะจะมีการแก้ไขยังไง แต่ไม่เห็นด้วย
อ่ะซึ่งอันนี้เฉยๆ
เฉยๆ แต่อันที่สองนี่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันตราย
แล้วพอรู้ก็ไม่เห็นด้วย
อ่ามารู้แล้วก็ไม่เห็นด้วยครับ
ใช่ไหมฮะแต่นี่ที่บอกว่าถ้าไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โห
นั่นก็เองก็แปลว่าการประชุมบอร์ดเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น
ครับ
มันอาจจะเข้าข่าย
อืม
เป็นการ ประชุมลวงหรือเปล่า
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เข้าข่ายเป็นการประชุมที่ไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายกำหนดหรือเปล่า
อือ ๆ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  ครับ
นะเข้าข่ายว่ามติบอร์ดที่ออกมามันเป็นมติเถื่อนหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
นะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะเดี๋ยวต้องรอการชี้แจงผมเชื่อว่า
ครับๆ ครับ
กลต.เองน่าจะมีการสอบถามประเด็นนี้อย่างแน่นอน
อือฮึ
นะฮะเกี่ยวกับการประชุมบอร์ดเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเพราะถ้าบอร์ดทุกคนรับรู้รับทราบเรื่องราว
ครับ
เท่ากันแล้วได้ไปแสดงความเห็นได้ไปลงมติ
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์ลาออกในวันนี้
อืม อือ ๆ ๆใช่ช
ถูกไหม
ใช่ๆครับ
ก็เต็มที่วันนั้นก็ไม่เห็นด้วย
อา ครับ
ก็โหวตคัดค้าน
อา
แล้วก็ลาออกมาในวันนั้นเลย
อา ๆ ๆ
แต่นี่กลายเป็นว่าเฮ้ยเจ็ดมีมติบอร์ดแปดไปยื่นเก้าแจ้งตลาด
ครับ อือฮึ อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละสิบห้า
สิบห้า
พฤศจิกายน
ครับ
บอร์ดถึงเพิ่งจะมาตัดสินใจลาออก
อืม
น่าสนใจว่าเขารับรู้ถึงการประชุมเมื่อวันที่เจ็ดจริงหรือเปล่า
อือฮึ เออ และที่สำคัญการลาออกในครั้งนี้นะ ประธานก็ลาออกด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
ประธานก็ลาออกด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
เออ ประธานเลยนะ ครับ
อ้าวนะฮะฉะนั้นทฤษฎีเรื่องของการลักหลับเจ้าหนี้เนี่ยดูชักจะมีเค้าลาง
อืม อือฮึ
ที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะลักหลับในที่นี้มันน่าสนใจว่าเอ๊ะใครใครเป็นเป็นเป็นกุนซือ
อืมกุนซือ
ในแผนปฏิบัติการ
ลักหลับ
ลักหลับเป็นการกระทำการที่อุกอาจ
ครับ
เอ่อเป็นอย่างมากในครั้งนี้
อือฮึ
มีคำถามเกิดขึ้นตามมา
ครับ
เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยทางคุณแอนจักรพงษ์จักราจุฑาธิบย์เข้าใจว่าน่าจะยังอยู่ที่
อือฮึ
ประเทศเอลซัลวาดอร์
อา ๆ ใช่ นะฮะ
มีคำถามตามมา
ครับ
หลักๆเลยหนีไม่พ้นฮะคำถามที่ว่าแล้วจะกลับมาหรือเปล่า
อืม เออ จะกลับมาไหม เออ
ตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนเราอยู่ระหว่างการติดตามและตรวจสอบ
ครับ
เอ่อแต่ทีนี้ย้อนกลับไปที่หนังสือ
ครับ
เรียนเลขาธิการกลต.สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มีในส่วนของการขอให้มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
อือฮึ
ตลอดจนอาจจะพิจารณาอายัดทรัพย์สิน
อือฮึ อือ
ไว้ก่อนตรงนี้ผมถือว่าเป็น
อา ครับ
เอ่อ เป็นเรื่องใหม่นะเป็นเรื่องใหม่เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยพอมันมีเกิดพอเกิดเหตุในลักษณะนี้เนี่ยเอ่อก็มักที่จะไป
อือฮึ ครับ
กระทำการใดๆซึ่งเป็นการ ปกป้องผลประโยชน์ของผู้เสียหายเนี่ยไว้ได้ไม่ทันการ ไม่ทันท่วงที
อ๋อ อาๆ
คือมักจะมีเรื่องก่อน
ครับ
แล้วก็มีการถ่ายเททรัพย์สินกันไปก่อน
อือ ๆๆ
อายัดไม่ทัน
อาๆๆ
อย่างกรณีของ Stark ไง
อา ใช่
ก็มาอายัดได้แค่บางส่วน
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ผมก็เชื่อว่า
อือฮึ
Stark เองก็เป็นกรณีศึกษา
อืม
เนี่ยให้กับผู้เสียหายของ เจ เค เอ็น ในรอบนี้
อือฮึ
ก็เลยนี่แหละฮะรีบดำเนินการให้กลต.มีคำสั่งออกมา
ครับ อ๋อ
เพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าหนี้
ครับ
ไว้ให้ได้อย่างรัดกุมมากที่สุด
อืมแล้วผมว่าน่าสนใจที่คือที่คุณวาพูดถึงเมื่อสักครู่คือผู้สอบบัญชีไม่ ไม่ไม่แสดงความเห็นในงบไม่เชื่อมั่นในงบ
อืม
ไอเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งได้หรือไม่ในแง่ของที่กกตอาจจะใช้ในเป็นเหตุผลนะไปขอยื่นให้มีการอายัดทรัพย์ได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าขณะผู้สอบบัญชียังไม่เห็นด้วยหรือว่ายังไม่มีความเชื่อมั่นในงบแบบเนี้ย
อืม
มันจะเป็นเหตุได้หรือไม่ในแง่ของป้องกันป้องปรามไว้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ย อายัดไว้ก่อน
ครับ
แต่หากว่าโอสุดท้ายแล้ว ไม่ได้มีการกระทำจริงหรือไม่ได้มีโยกย้ายแต่อย่างที่หลายคนเป็นห่วงอย่างน้อยก็กลับมาดีแคร์ตัวเองได้
อืม
ก็ก็ปลดล็อกไป นะฮะ อย่างถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วกว่าจะอายัดได้อะถูกอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาว่าถ้าข้อกฎหมายมันไปไม่ถึงขนาดนั้นมันก็ยากเหมือนกันนะและสุดท้ายมามันก็อายัดไม่ได้
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องมารอดูว่าเอ๊ะจะได้เท่าไหร่สุดท้ายมันก็จะ เหลือที่จะได้จริงนิดเดียวเองนะ นะอย่างกรณีของหุ้นกู้เนี่ย สามพันสองร้อย กว่าล้านบาทแบบเนี้ย
ครับ
จะทำยังไงนะครับนะฮะ
อ้าว เจ เค เอ็น นี่เป็นผู้
ครับ <coughs>
รับ สิทธิ์ในการเผยแพร่
ครับ
รายการโดยใช้รูปแบบของสถานีข่าว
อือฮึ
ด้านการเงิน ระดับโลกอย่าง ซี เอ็น บี ซี
อืมใช่
แต่ต้องบอกว่าณวินาทีนี้เลยเนี่ย
ครับ
ตัวของบริษัทในฐานะของนิติบุคคล
อือฮึ
และ ผู้บริหาร ซึ่งก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการและเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทด้วยนั่นคือคุณแอนจักรพงศ์ ตก เป็นที่สงสัย
อือฮึ
ว่ามีพฤติกรรมในการกระทำการทุจริตใดๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการ ของบริษัทมหาชนจำกัดซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็น สัญญาณอย่างหนึ่งนะฮะที่เดี๋ยวทาง
ครับ
ซี เอ็น บี ซี ก็คงต้องมาดูเรื่องของความเหมาะสม
อ่า
มันเสียชื่อนะ
อ่าใช่เสียชื่อ
เสียชื่อนะ
อ่าอ่าอ่า
คือเป็นสถานีข่าวด้านการเงิน
ครับ
เจ เค เอ็น รับลิขสิทธิ์มาเผยแพร่รายการในรูปแบบเดียวกันกับ ซี เอ็น บี ซี แล้วก็สามารถที่จะใช้
อือฮึ
ตราสัญลักษณ์ของซี
อ่า
เอ็น บี ซี
ใช่
เอ่อได้ด้วยนั้นเนี่ย
อือฮึ
เอ่อแน่นอนครับการนำเสนอข่าวของแวดวงการเงินการลงทุนนั้น เอ่อผู้ดำเนินการ
อือฮึ
ก็จะต้องมีความโปร่งใสในตัวเองด้วยแต่พอมาตกเป็น
อืมอืมอืม ครับ
ที่สงสัยแบบนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันชักจะไม่ดีนะ
เออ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 นะครับ
นี่เดี๋ยวต้องรอติดตามดูหลายเรื่องเลยซีเอ็น
ครับ
บี ซี จะดำเนินการอย่างไรประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองแอนจักรพงศ์
อือฮึ ครับ
จะกลับมาหรือไม่
อืมอืม
สามกลับมาแล้วเนี่ย นะฮะจะมีการถูกดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดในทันทีเลยหรือเปล่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับการอายัดทรัพย์สิน
อือฮึ อ่า ครับ
ไว้เพื่อตรวจสอบ
อืมอืม
นะฮะตลอดจนนะฮะต้องมีคำสั่งเรื่องของการห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วย
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องดูในส่วนของการปลดเครื่องหมาย เอส พี
อ่า
เพราะวันนี้นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการขึ้น เอส พี ไว้ชั่วคราวก่อนหรือเปล่า
อ่าชั่วคราวก่อนชั่วคราวก่อน
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอให้บริษัทมีการชี้แจง
ครับ
ว่าเหตุใดผู้สอบบัญชีถึงไม่แสดงความเห็น
อ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะเดี๋ยวตรงนี้ต้องไปศึกษาดูกติกากันว่า
ครับ อือหือ
การปลด เอส พี ตรงนี้มันจะดำเนินการอย่างไร
ครับ
เพราะหุ้นขณะนี้ไม่สามารถซื้อขายได้แต่ผมก็เข้าใจว่านักลงทุนที่อาจจะ
อืม อือหือ
เชื่อมั่นในข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของ เจ เค เอ็น
ครับ
มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็มีการลงทุนมาเขาน่าจะขายหุ้นกันหมดแล้วนะ
อืมอืม
พวกที่ซื้อขายกัน สี่ ห้า วันที่ผ่านมาอาจจะเป็นพวกเก็งกำไร
อ่าอ่าอ่า
เงินก็รับความเสี่ยงกันไป
ครับ
นะฮะเพราะหุ้นเนี่ยมันลงมาสี่ฟลอร์
อืม อ่าสี่ฟอสี่วัน
นะฮะไอการเก็งกำไรเนี่ยมันเกิดอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
นะฮะเก็งว่ามันจะเด้ง
อืมอ่า
เก็งว่ามันจะ rebound ถูกไหมแต่คนที่ลงทุนจริงๆผมว่าน่าจะทยอยขายกันออกมาแล้วนะ
อ่า อืมอืมอืม
ตามการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้น
ครับ
นั้นก็ตรงนี้เองถือว่าเป็นผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งสำหรับพวกบรรดาผู้ถือหุ้นสามัญ
อืม
นะ กับอีกกลุ่มหนึ่งผู้ถือหุ้นกู้อันนี้น่าเห็นใจมากที่สุด
ครับ อ่าอ่าอ่าอันเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่า สามพันสองร้อย กว่าล้านนะโดยรวมนะหุ้นกู้ทั้งหมดนะครับ
ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับ
ครับอืมนะฮะ เอ่อเป็นเบื้องต้นนะครับคุณวาฮะเรื่องปลด S เอ่อเรื่องปลด เอส พี
อ่ามาแล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อเขาบอกว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอส พี นะครับคือห้ามซื้อขายนะครับ
อืม
แต่ว่าจะปลดวันพรุ่งนี้ครับ
จะปลดวันพรุ่งนี้นะ
อ่าวันที่สิบหกพฤศจิกาคือวันพรุ่งนี้นะครับ
ขึ้นก่อนหนึ่งวัน
คือหนึ่งวันหนึ่งวันนะครับ
ขึ้นหนึ่งวันนะ
อ่าหนึ่งวันหนึ่งวันนะครับ
เพื่อให้ได้มีการศึกษาข้อมูลมีการชี้แจงข้อมูล
อ่าใช่ใช่นะ
พรุ่งนี้กลับมาซื้อขาย
ครับ
อ่ะก็ผมว่าใครยัง
อืม
มีหุ้นนี้อยู่จะคิดพิจารณาดำเนินการอะไรอย่างไร
ครับ
ก็คิดดูให้ดี
อืมนะฮะ
พูดให้ง่ายภาษาบ้านๆเราเนี่ย
ครับ
กำขี้ดีกว่ากำตด
เออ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 ใช่
เพราะดูจาก
อืม
องค์ประกอบต่างๆของเรื่องราวแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้มันคงยาว
อืมอืมคงยาว
แล้วมันจะนำไปสู่การตรวจสอบเชิงลึกในประเด็นอื่นๆด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับทางอาญาด้วยหรือไม่
อืมนะครับ
<coughs> นะประเด็นนี้ถือว่า เป็นประเด็นใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะอุกอาจพอสมควร
อืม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 นะครับ